มันมี ห้าสิบ วิศวกร ที่บอกว่าตัวเองอาจจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องถูกอ้างชื่อไปใช้ แล้วมันก็มีคำถามว่ามันมีวิศวกรผีมันมีวิศวกรต่างด้าวโผล่ขึ้นมา ผมขอเรียนนะฮะว่า วิศวกรนี่คือต้นทางความปลอดภัย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะว่าถ้าคุณไม่มีวิศวกรมากำกับการทำงานนะฮะให้ฟอร์แมนให้แรงงานทำมันเองเนี่ยรับรองมั่วหมด
ค่ะ
แล้วก็นำไปสู่การถล่มได้ ผมคิดว่าเรื่องนี้มันก็เป็นสิ่งสะท้อนเหมือนกันว่าสภาวิชาชีพวิศวกรเนี่ยจะต้องดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังและอย่างเคร่งครัดต่อไปนะครับเป็นสิ่งที่ผมมีอำนาจในมือผมโดยตรง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมก็รับปากว่าผมจะต้องเอาเรื่องนี้ไปคุยกันในการประชุมของคณะกรรมการสภาวิศวกร แล้วก็ให้ดำเนินทางเรื่องของจรรยาบรรณเกี่ยวกับวิศวกรที่เกี่ยวข้องสำหรับวิศวกรที่ไม่มีใบอนุญาตถือว่าผิดพรบวิศวกรมีโทษจำคุกนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ใช่แค่ถอนใบอนุญาตอย่างเดียวแต่จำคุกเลยครับ
ค่ะ ตั้งคำถามคนอื่นแล้วตั้งคำถามอาจารย์บ้างคิดว่าจะทำให้แล้วเสร็จได้ภายในระยะเวลาเมื่อไหร่คะ
อย่างน้อยที่สุดก็คือเอ่อเราต้องทำเรื่องนี้ให้ให้เคลียร์ได้นะฮะเราบอกว่ารัฐบาลขอ เก้าสิบ วันเนี่ยเราขอแค่ หกสิบ วันก็พอครับ